สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เมื่อแท่นแล้วครับ เบาหวานขึ้นพี่น้อง ห่อเขามานำ มันนี้โชคดีนะครับห่อเขามานำ แดดร้อน นะครับ เขากำพี่น้องเขากำอย่างดี นะครับ ในขณะนี้ก็ได้อยู่ประมาณ สามหั่งพี่น้อง แต่ว่าเนาะครับ กินเขาเอา เอากำลังจะน้อยพี่น้อง อยู่กอไผ่นะครับกอไผ่ที่มองเห็นนะครับข้างหลังต้นไม้พี่น้อง ซ้ำไปแล้วครับผม กอเดียวสองหั่ง ใส่เวลาเอาผมคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า สองชั่วโมงพี่น้อง หากสิบ่เอากับบ่ได้ครับผม เพราะว่าหั่งนี้จะเหลือเกินพี่น้อง พี่น้อง กอเดียวกับสองหั่งพี่น้องผมกินก่อนแล้วนะครับพี่น้องก็ติดตามคลิป ต่อไปนะครับคลิปนี้ผมขออนุญาตนะครับกินข้าวจักหน่อยพี่น้อง ข้าวกำครับผม ขอบขอกำนะครับ นี่ครับ อยากกินผมพี่น้อง แจ่เบาหวาน นะครับ แจ่เบาหวานสักหน่อยหนึ่ง พี่น้องครับผม แจ่เบาหวาน เบาหวานขึ้นครับ ครับผม น้อง ครับผม แจ่เบาหวานข้าวกำ กำคือย่ายอยู่เฮียงห่อไห้ ครับ เวลาในขณะนี้เที่ยงพี่น้องบ่ายประมาณบ่ายบ่ายโมงครับผม กินข้าวแล้วกินยา เจ็บเบาหวานเจ็บความดันพี่น้อง สองหั่งครับผมยกกอเดียว นะครับ จังได้พี่น้อง ผมก็ต้องเอาให้ได้ครับเพราะว่ามันหั่งไงใส่เหลือเกินพี่น้อง เพราะว่าเส้นผ่าศูนย์กลางบ้านนาจะตั้งก็สี่สิบเซนติเมตรพี่น้อง โดนๆนะครับนานๆโดนๆจะนะครับจะพ่อทีนึงครับพี่น้องจะพ่อยกกอเดียวหั่งใหญ่ทีนึงกับโดนๆ เพราะว่าหลายเดือนครับผม ขอกำครับผม ผมก็ถามหมอเพิ่นว่า น้ำผึ้งนี่เป็น เป็นเบาหวานบ่เพิ่นว่า ลางคนก็บอกว่า เป็นน้ำ ไอ้เป็นน้ำจากธรรมชาติน้ำเกสรธรรมชาติเพิ่นว่า <laughs> พี่น้อง โอ้ยอยากไปกินเยอะครับเอาครับฟังหูไปหูพี่น้อง ผมก็เสียหมอละเตบาครับ ปกตินะครับผมจะไม่ค่อยกินเนาะพี่น้อง จะหาไปให้ เอฟ ซี ส่งออเดอร์แต่ว่ามื้อนี้พี่น้อง ยายห่อเขา ยายอยู่เฮียนกับห่อเขากำให้ผมครับฮ้อนแต่อยู่นี่ครับไม่ร้อนแล้วครับ อืม เขากำ ครับผม วันนี้มาไกลครับผมออกจากบ้านมาประมาณสัก ยี่สิบกิโล ครับ มาตรงมาทากับบ่ได้มีถุยมีซ้ำ เขากำใส่ถุงยางมา กระตามาพี่น้อง ขับมอไซค์มา ปกติเราจะไม่กินพี่น้องว่าจะไม่กินนะแต่ว่าพี่น้อง ไปพอแล้วสองห้าง ใหญ่มากพี่น้อง เพราะว่าคุ้มค่าเลยครับ อันเราได้สองห้างนี่คุ้มค่าเลยพี่น้องอยู่นี่ก็ห้างใหญ่พี่น้อง ในตาผมเนี่ยครับผมเนี่ยสามห้าง อืมน้องเลย รู้สึกดีขึ้นครับ ขอกำ ขอกำคุณยายทองไพ่ คุณยายทองไพ่ พันสำลงมันก็ย่อมพี่น้อง คุณยายลอยเป็นคนนึ่ง และห่อให้ผม <laughs> พี่น้อง ครับ ครับ ขอกำคุณยายเรียบคุณยายเลี่ยม เอาไปผสมกับข้าวขาวคุณยายทองไพ่ นะครับท่านดำรง มันก็ย่อมพี่น้อง เอฟซีผม คุณยายลอยเป็นผู้หนึ่งเป็นผู้ห้อยผม อ๋อ ตาสว่างแล้ว เบาหวานขึ้นครับผม เกือบน็อก ใจไม่มัก ก็ เอฟ ซี เป็นสั่งครับ ทำอย่างผมกะ สายหวานสายจวด แต่ไม่เก่งครับแต่ไม่เก่งเหมือนคนอื่นพี่น้อง ผู้ถมมังมวลทำช่องทำชีพ เล็กๆน้อยๆพี่น้อง คนมักมวน นี่ครับนี่กับตาผม ทางไงแห้ง พี่น้อง น้ำต้มแขน คนเดียวมาสามห้างนะครับ อีกห้างนี้สีพี่น้องมันหน่อยผมก็แล้วมากินหัวตามสิกับผมจะไม่ค่อยกินนะครับ ถึงหมอบางคนจะบอกว่าไม่เป็นไร เป็นเจสรจากธรรมชาติแต่ผมก็พยายามครับ ไม่กินเยอะ แทบจะไม่กินซะเลยนะครับพี่น้อง สิบห้างผมก็จะกินประมาณจัก ซ้อนหนึ่ง ผมเสี่ยง ผม อยู่เลยนะครับ ที่ต่อไปพี่น้อง สองห้างใหญ่ดีพี่น้องผมบ่ตัวครับ ผมตัวคนบ่เป็น <laughs> พี่น้อง นะครับผม โอเคนะครับผม ติดตามติดต่อไปพี่น้องห้างกำลังก็ไปพี่น้อง ทำผิดกับสองห้าง ดูติดกันผมก็ยังเกิดอย่างว่าจะเอายังไงพี่น้อง <laughs> ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจครับผม สวัสดีครับ